บทที่ 2 ของเราวันนี้ชื่อว่า การวิเคราะห์ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และสถิติเบื้องต้น ฟังดูเป็นสถิติใช่ไหมแต่มันเป็นพื้นฐานของการคิดเชิงวิทยาศาสตร์เลยนะ
เห็นด้วย คือเวลาเราทดลองในวิทยาศาสตร์ เช่นปลูกพืช วัดความสูง หรือทดสอบปฏิกิริยาเคมีข้อมูลที่น่าจะเป็นตัวเลขเต็มไปหมด ถ้าไม่รู้จักจัดระเบียบหรือวิเคราะห์ มันก็แค่กองตัวเลข
ใช่ เราขั้นแรกเลยคือการจัดข้อมูลในรูปแบบตาราง เช่น ตารางแสดงความสูงของพืช 7 วัน มันทำให้เห็นชัดขึ้นว่าพืชโตวันละเท่าไหร่ มีแนวโน้มยังไงบ้าง
แล้วพอจัดเป็นตารางแล้วก็ตามมาด้วยกราฟนี่แหละ ที่ช่วยให้เห็นภาพได้เลย ไม่ต้องอ่านตัวเลขทีละช่อง อย่างกราฟเส้นก็ทำให้เห็นการเติบโตชัดๆ ว่าวันไหนพืชโตพุ่งสุดหรือวันไหนหยุดชะงัก
บทเนี้ยสอนให้เราเลือกประเภทกราฟให้เหมาะด้วย เช่น กราฟแท่งเอาไว้เปรียบเทียบแต่ละกลุ่ม กราฟเส้นเหมาะกับข้อมูลต่อเนื่องตามเวลา หรืออย่างพวกเปอร์เซ็นต์ก็ใช้แผนภูมิวงกลม
แล้วสิ่งที่หลายคนชอบมองข้ามคือ การแปลความหมายจากกราฟ บางคนวาดกราฟได้สวย แต่ไม่รู้จะอ่านยังไง เช่นความสูงพืชขึ้นขึ้นลงลง ต้องดูว่ามีปัจจัยอะไรส่งผลหรือเกิดจากความคลาดเคลื่อนกัน
จริง และแค่ดูกราฟยังไม่พอ บทนี้สอนให้เราคำนวณค่ากลางของข้อมูล เช่น ค่าเฉลี่ยหรือ mean มัธยฐาน median และฐานนิยม โหมด เพื่อหาค่าตัวแทนของข้อมูล
อันนี้ชอบมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คิดเลขเล่นนะ แต่การเลือกใช้ค่ากลางที่เหมาะสมทำให้ข้อมูลไม่บิดเบือน เช่นถ้ามีคนได้0คะแนน ค่าเฉลี่ยอาจจะลดลงเยอะ แต่มัธยฐานอาจจะยังอยู่กลางๆอยู่ดี
ยิ่งในห้องเรียนเวลาเราจะสื่อสาร ผลการเรียนของนักเรียน เราต้องเลือกให้ดีว่าจะแสดงด้วยค่าอะไรไม่งั้นอาจทำให้ผู้ปกครอง หรือผู้บริหารเข้าใจผิดได้เลย
แล้วก็มาถึงอีกประเด็นที่ลึกขึ้นมาหน่อย คือการวัดความแปรปรวนของข้อมูล เช่น พิสัย ความแปรปรวน และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ SD
พูดง่ายๆคือบางครั้งค่าเฉลี่ยเท่ากัน แต่ว่าความกระจายของคะแนนต่างกันมาก ยกตัวอย่าง เด็ก 2 กลุ่มได้คะแนนเฉลี่ย70เหมือนกัน แต่กลุ่มหนึ่งมีเด็กได้ตั้งแต่ 30 ถึง 100 อีกกลุ่มอยู่ในช่วง 68 ถึง 72 แบบนี้แปลว่ายังไง
แบบแรกแปลว่าคะแนนกระจาย เยอะไม่เสถียรเท่าไหร่ ส่วนแบบที่ 2 คือเสถียรกว่า ซึ่ง SD จะช่วยวัดความสม่ำเสมอแบบนี้ได้เลย ถ้าต่ำก็คือกระจายแคบ ถ้าสูงก็คือกระจายกว้าง
บทนี้ยังพูดถึงการตีความหมายข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ เช่น เวลาเราดูข้อมูลจากกราฟ หรือจากตาราง เราต้องรู้จักถามว่า ข้อมูลนี้บอกอะไรเรา และมันสนับสนุนข้อสรุปอะไร
ไม่ใช่ว่ากราฟพุ่งขึ้นเราจะรีบสรุปว่าดีอย่างเดียว ต้องดูว่ามีตัวแปรแทรกไหม ข้อมูลเพียงพอหรือเปล่า หรือมี outlier หรือค่าผิดปกติที่ทำให้เข้าใจผิดหรือเปล่า
ใช่แล้วสุดท้ายคือการใช้ข้อมูลในการตัดสินใจทางวิทยาศาสตร์ เช่น ถ้าเราจะตัดสินใจว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ดีไหม บทนี้ก็สอนให้ใช้ข้อมูล เช่น ปริมาณพลังงานที่ได้ ค่าคาร์บอนที่ลดได้ หรือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่ใช้ความรู้สึก
อันนี้เป็นทักษะสำคัญมากในโลกปัจจุบันคือ คิดบนพื้นฐานของหลักฐาน ไม่ใช่อารมณ์ เช่น ถ้าเราจะสอนเด็ก เราต้องฝึกให้เขาเรียนรู้จากข้อมูลที่จับต้องได้ แล้วตั้งคำถามว่าหลักฐานเนี้ยบอกอะไรเรา
แล้วข้อมูลในบทนี้ก็ไม่ได้อยู่ในแวดวงวิทยาศาสตร์นะ ยังสามารถนำไปใช้สอนในโรงเรียนระดับประถมมัธยมได้ด้วย เช่น ออกแบบใบงาน สร้างกิจกรรม ให้เด็กวิเคราะห์ข้อมูลจริง
สรุปก็คือบทนี้ไม่ใช่แค่เรารู้จักสถิติเบื้องต้น แต่ฝึกให้เราคิดอย่างมีระบบ ใช้ข้อมูลอย่างมีเหตุผล แล้วตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งทั้งหมดคือทักษะของนักเรียนในยุคใหม่เลย
แล้วคุณล่ะถ้าให้เลือกสอนเด็กเรื่องสถิติแบบไม่ให้เครียด จะเริ่มจากตรงไหนก่อน
เริ่มจากของใกล้ตัว เช่น วัดอัตราการเต้นของหัวใจหลังวิ่ง แล้วให้เด็กบันทึกทำตารางวาดกราฟ หา SD เด็กจะรู้สึกว่า อ๋อ มันคือของจริง ไม่ใช่แค่ในสมุดแบบฝึกหัด
เห็นภาพเลยแล้วแบบนี้ถ้าใครฟังอยู่ตอนนี้ถ้ายังไม่เคยวัด SD ของตัวเอง ลองดูได้เลยนะครับ แล้วจะรู้ว่าสถิติไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เป็นเพื่อนคู่คิดที่มีเหตุผลสุดๆ